ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นอีเวนต์ น้ำแห่งโลก อะไรวะ อีเวนต์น้ำโลกนะครับ ก็ลาปาสก็เกิดได้ตามทุกพื้นที่เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ตามหาลาปาสอยู่ตอนนี้ เจอไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ มาจับกันครับ ผมก็ให้สับปะรดไปครับ ได้แคดดี้คูณ2นะ บอกเลยว่าผมขี่รถวนหาเอานะ <laughs> วนกลับไปกลับมาครับ กว่าจะเจอนะดีอยู่ที่มันไม่หมดเวลาก่อนนะครับ โอเคท่าดีด้วยไอบีมนะ โอเคแต่ CP 468 นะครับ โอ้โห มีปลาด้วย ช่วงนี้ก็เป็นอีเวนต์น้ำแห่งโลก น้ำโลกอะไรไม่รู้แหละนะ ก็พวก โปเกมอนน้ำนะครับ ก็จะออกเยอะมากครับ ช่วงนี้แมวน้ำก็เกิดด้วยนะ ผมก็จะตามล่าลาปาสกับแมวน้ำนี่แหละครับ ที่ผม ล่าตอนนี้นะครับ ตัวอื่นๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็ จะตามหา คอยคิงสีทองนะครับ เมื่ออีโวแล้วก็จะกลายเป็น เกียร์ดอสสีแดงนะ ก็ตามหาก็ได้แต่ผมจะไม่เจอเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิด AR ก่อน ตอนนี้ก็อยู่ <laughs> ข้างทางนะครับ ขี่รถวนหาอยู่ กว่าจะเจอนะครับ มาจับคอยคิงกันครับ ปาบ เดี๋ยวเราก็จะไปหากันต่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่นะ เจอตัวแรกเลยครับ ตอนนี้ลาปาส ครับ ตัวที่สองครับ ตอนนี้อยู่แถวบขสนะ พอดีมี ทางกลุ่มโปเกมอนสแกนนะครับ เจอแถวนี้พอดีนะครับ ผมก็เลยรีบมาจับเลย ดีนะที่มันยังไม่หมดเวลานะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเปิดดูมันผ่านไปประมาณ10 นาทีแล้วนะ ก็กว่าจะมาถึงอีกนะครับ โอ้โห ตอนนี้ CP 1,200 ครับ IV ก็ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ผมก็ไม่ได้ดู โอเค เอ้า ผมลืม ให้สับปะรด ไม่เป็นไรครับ อ้าว บอลแตกจะเพิ่งหนีนะเว้ย เฮ้ย หนี โอ้โหครับ อ่ะไม่เป็นไร จับปลาดีกว่า ลืมให้สับปะรดมัน โอ้ยเสียดายว่ะ ก็มีอีเวนต์นี้อีเวนต์เดียวนะครับก็อย่าลืมไปจับกันนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องจับปลาไปเรื่อยๆครับเพราะว่าบางทีแบบมันจะสุ่มนะฮะ แจกตัวสีทองนะ ซึ่ง ตัวเดียวกันก็มีโอกาสได้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ ID นะ ID เดียวก็จับตัวเดียวกัน บางคนก็อาจจะได้สีทองนะครับก็แล้วแต่นะ โอเค อ่ะมาดูครับ ตอนนี้ก็เจอเงาของลาปาสตัวที่3แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่แถวหลังแมคโครนะครับ เป็นแถวบ้าน ซอยหลังแมคโครนี่นะครับ พอดีมีคนสแกนนะครับเจอแถวๆนี้นะผมก็เลย ขี่เข้ามานะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตอนนี้อยู่ตัวที่2นะครับ ขึ้นแล้ว โอเค หมาเห่าหมาเห่า สวัสดีเจ้าหมา320 CP น้อยมากนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเหมือนหมู่บ้านนะครับบ้านพักอยู่ข้างในซอยนะครับหลังแมคโครนะครับ โอเค ผมจับอันนี้ดีกว่า แบบนี้จับง่ายดีนะครับ เดี๋ยวมันจะหนีอีกนะ อย่าหนีนะครับตัวนี้ CP 320เอง อ๋อไม่ถึง โอเค เดี๋ยวแคปหน้าจอก่อนแป๊บหนึ่งครับ โอเค ลาปาสเกิดครับแถว หลังบขส.นะครับผม คือช่วงนี้มันหาง่ายมากนะครับอีเวนต์ก็ถึงวันที่29นี้นะครับก็ อย่าลืมไปจับกันนะครับเดี๋ยว หมดอีเวนต์แล้วไม่ได้จับกันนะครับ เดี๋ยวเราไปตามล่ากันดีกว่าครับ อ่ะเจอแล้วนะครับ อยู่แถวๆหน้าซอยนี่เองนะครับ โอเค จับไปเลย ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ 4 แล้วนะครับผม หาง่ายมากนะครับ CP 1187 จับป้าย อ้าว หลุด ปาบ ได้ไหม เฮ้ย หลุดอีกแล้ว อย่างนี้ด้วย ผิด ครั้งที่ 3 ครับ ขนาด CP พันกว่ายังจับยากอ่ะ ไป อ่ะได้แล้วนะครับ โอเค อ่ะ ก็คือช่วงนี้นะครับ จะมีโปเกมอนน้ำออกเยอะมากก็คือผมจับมาได้เยอะมากนะครับ ที่จับมาส่วนมากก็จะเป็นโปเกมอนธาตุน้ำนี่นะครับนี่ดูนะครับ ลาปาสได้มา3ตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ จากจับ4ตัวนะ เห็นไหมส่วนมากก็จะเป็นโปเกมอนน้ำนะครับ แมวน้ำก็ออกบ่อยมากนะครับ อยู่บนนี่หายากมากครับ ที่นับดูประมาณ2ตัวนะครับที่เกิด ตอนนี้ก็หาง่ายมากนะครับ จับไปแมวน้ำนี่ได้ แคนดี้เยอะมากนะ โอเค ถ้า ใครอยากไปตามหาลาปาสนะครับ ก็ตามจับได้ในอีเวนต์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวหมดอีเวนต์ก็จะเสียดายนะครับ มาจับกันได้เลยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ